ขั้นตอนแนะนำสมาชิกกินข้าวแล้วได้ตังค์ กดเข้าไปที่ปุ่มแนะนำเพื่อน กดแนะนำสมาชิก หลังจากนั้นให้ทางสมาชิกสแกน QR Code แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ เมื่อสแกน QR Code เรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง กดสมัครผ่านไลน์ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูล เบอร์โทรศัพท์มือถือ 10 หลัก พร้อมรอรับ OTP ใช้ในการยืนยันตัวตนค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดตกลง และกรอกข้อมูลสมาชิก ชื่อ นามสกุล เบอร์โทร รหัสผ่าน กดยอมรับเงื่อนไขในการใช้งาน และกดตกลงค่ะ เข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นทำการชำระค่าสมาชิกรายเดือน 99 บาท สามารถจ่ายได้ 2 ทางค่ะ คือใช้โค้ดคูปองจากพี่ๆ Marketer หรือจะเป็นการบันทึก QR Code เพื่อที่จะทำการชำระผ่านแอปธนาคารปกติได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Food Paying ดาวน์โหลดแอป Food Paying กดอนุญาตเข้าถึงตำแหน่งของคุณ กดเลือกพื้นที่ในการใช้บริการค่ะ หลังจากนั้นกรอกเบอร์มือถือ 10 หลัก เพื่อรอรับรหัส OTP นะคะ ใส่รหัส OTP ที่คุณได้รับค่ะ กดอนุญาตการเข้าถึง เลือกร้านค้าที่คุณต้องการใช้งานได้เลยนะคะ กดเลือกเมนูที่ต้องการสั่งค่ะ กดเลือกตัวเลือกเสริม ตรวจสอบข้อมูลการสั่งซื้อ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว สามารถกดปุ่มยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยนะคะ
อาหารมากมายเข้าไปที่ Food Paying ร้านที่ชอบใจต้องไปที่ Food Paying ส่วนลดโดนใจ สั่งฟู้ดออนไลน์
เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน Food Paying ใช้ส่วนลดแทนเงินสดได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไหนฉันจะไปส่งให้